โอเคนะครับ มาดูข้อ 4 นะครับ ข้อนี้จริงๆไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา พอจำได้นะครับ รูปนี้ต้องเคยเห็นอยู่แล้วในระดับม.2 เกี่ยวกับการลำเลียงน้ำนะครับของพืชนะ บอกว่าส่วนใดของพืชที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำมีทิศทางการไหลของต้นพืชอย่างไรนี่แหละ ถึงบอกว่าไม่ยากสำหรับใครที่จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวครูพาลงไปดูเนี่ยคล้ายกันไหม รูปที่เราเคยเห็นนะครับ ก็จะมี ไซเลมโฟเอมนะครับ คอร์เทกซ์ พิทนะครับ แล้วก็อีพิเดมิสถ้าเป็นรูปร่างแบบนี้สิ่งแรกที่เราควรจะทราบเลยคือ มันจะเป็นในส่วนของ ภาพตัดขวางของลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่นะครับแล้วก็มีพิษนะครับที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ก็คือ เป็นบริเวณที่เป็นเนื้อเยื่อต้นไม้ใช่ไหมครับ แล้วก็มี epidermis นะครับ epidermis นี่คือบริเวณเปลือกด้านนอกตรงนี้เลย เปลือกด้านนอก ตรงนี้คือ epidermis นะครับ แล้วก็เป็นชั้นในส่วนของ cortex นะครับ cortex ก็คือในส่วนของ เมือกลื่นๆน่ะที่อยู่ระหว่าง epidermis กับในส่วนของเนื้อไม้อะนะครับ บริเวณเนี้ยนะครับ ขอบๆตรงเนี้ย เนี่ยคือ cortex นะครับ บริเวณนี้ บริเวณที่มันกำลังเจริญอยู่นะครับ ตรงนี้คือ cortex นะครับ แล้วส่วนสำคัญของการตัดสิน choice ข้อนี้ก็คือในส่วนของโฟเอมกับไซเลมนะครับโฟเอมเนี่ยก็คือลำเลียงอะไรครับลำเลียง อาหารนะครับ ส่วนไซเลมก็คือลำเลียง น้ำนะครับ นี่ก็คือส่วนที่เราควรจะทราบ เสร็จปุ๊บโฟเอมกับ ไซเลมเนี่ยอยู่ยังไงนะครับ ในส่วนของโฟเอมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะท่ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนไซเลมที่ลำเลียงน้ำก็จะอยู่ด้านในใช่ไหมครับ บริเวณตรงนี้ ด้านในตรงนี้ถ้า เดี๋ยวครูขีดเป็นรูปให้ดูแล้วกันฟืบมันก็จะประมาณนี้ คือโฟเอมอยู่ฝั่งเนี้ย แล้วไซเอมอยู่ฝั่งเนี้ยนะครับไซเลมอยู่ฝั่งเนี้ย แล้วก็จะมีตัวเยื่อแบ่งเอาไว้อยู่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ ก็เลยรูปตรงแต่รูปนี้มันชัดกว่านี้นะ อันตรายมากเลยคนออกตรงนี้ นะครับ ก็คืออันเนี้ยเราก็ตัดสินใจได้เลยว่าตรงเนื้อเยื่อด้านนอกตรงเนี้ยคือ โฟเอมใช่ไหมครับลำเลียงอาหารใช่ไหมต่อไปด้านในตรงนี้นี่ด้านในตรงนี้หรือก็คือ C ตรงนี้ ก็คือในส่วนของไซเลม ลำเลียงน้ำใช่ไหมครับ ส่วนด้านในตรงนี้ก็คือเนื้อเยื่อพืชหรือพิษนะครับที่อยู่ด้านในใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือชั้นของคอร์เทกซ์ นะครับ ใช่ไหมครับ ชั้นตรงนี้ แถมให้อีกอันนึง ถ้านอกสุดตรงนี้ก็คือ epidermis นะครับ epidermis ก็คือชั้นนอกสุดใช่ไหมครับ อันเนี้ยนะครับ รูปนี้ครูถึงบอกว่าข้อนี้มันง่ายนะครับ คือถ้าเราจำตรงนี้ได้ก็ตอบได้เลย ก็เล็งมาที่ C เลย ก็มีข้อเดียวนะครับ ยังง่ายไปอีกทิศทางการลำเลียง จากล่างขึ้นบนก็คือลำเลียงน้ำเนี่ยนะครับ จากการลำเลียงก็คือลำเลียงจากล่างขึ้นบน ข้อนี้ถือว่าง่ายมากนะครับ ถือว่าออกมาแจกคะแนนแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ ตรงนี้แต่นักเรียนก็ต้องมีความรู้มาก่อนว่ารูปตัดขวางของต้นพืชเนี่ยส่วนไหนเป็นส่วนไหนนะครับ ก็ไม่ถือว่ายากนะ ข้อนี้ จัดเป็นข้อสอบที่เป็นความรู้ความจำด้วยซ้ำนะครับ ถือว่าออกมาง่ายมากนะครับ นี่เฉลยข้อที่ 3 นะครับ ตรงนี้ ครูว่าน่าจะเป็นข้อที่ง่ายสุดในของปีนี้แล้วมั้งที่ ครูเฉลยมานะครับ ลองทำดูนะครับ พอเห็นรูปปุ๊บตอบได้เลยนะครับสำหรับข้อนี้ ทีนี้เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อถัดมาตรงนี้ อ๋อ นี่เป็นรูปเนาะ โอเค ลืม ข้อถัดมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ออกทุกปีนะ อันนี้การหมุนเวียนเลือดนะครับ ว่าถ้าให้ความมั่นใจในการออกน่าจะประมาณ70%นะครับที่ออกนะครับ เพราะว่าบางปีก็ไม่เห็นแต่ว่าก็เกือบทุกๆปีจะเห็นระบบการหมุนเวียนเลือดมาออกอยู่นะครับ ประมาณ 70% ที่จะออกนะครับ จะไม่เหมือนไอ้พวกเนี้ย อันเนี้ยเห็นทุกปี 90% เลย นะครับ อันนี้ ข้อ2เนี่ยก็ประมาณ ออก3ปีแต่ประมาณ 80 แล้วกันนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าถามครูว่ามั่นใจว่าจะออกแค่ไหนประมาณ 80% ในส่วนของ กระบวนการออสโมซิส เซลล์เหี่ยวเซลล์เต่ง นะครับ อันนี้ 90 ครูบวกให้อีก 9 น่าจะเป็นประมาณ 99% เลย น่าจะออกนะครับ เกี่ยวกับพวก สายใยอาหารนะครับ เท่าที่เห็นแต่ละปีนะ แต่ไม่เหมือนเดิมนะ แต่เป็นความรู้เดิมเกี่ยวกับสายใยอาหารที่จะให้นักเรียนวิเคราะห์แบบนี้แหละ นะครับ ก็เห็นทุกปีนะสายใยอาหารนะครับ ทีนี้มาต่อ ข้อถัดมานะครับ คือข้อที่5นะครับ ตรงนี้นะครับบอกว่า จากรูปแสดงเส้นทางการหมุนเวียนเลือดผ่านหัวใจข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับ เกี่ยวกับการหมุนเวียนเลือดนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการหมุนเวียนเลือดก่อน จะได้คุยกับครูรู้เรื่องนะครับ ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนบ้างนะครับ โอเค การหมุนเวียนเลือดนะครับในหัวใจเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะการหมุนเวียนก็คือจะเริ่มจากเลือดเข้านะครับ ก็คือเข้าทาง ร่างกายจากที่เป็นเลือดเสียเนาะ เลือดเสียก็คือจะนำเลือดเสียจากส่วนล่างของร่างกายมาเข้าทาง inferior vena cava คือเข้าช่องนี้นะ เสร็จปุ๊บ อีกเส้นหนึ่งที่เป็นเลือดเสียจากด้านบนก็คือตรงนี้ superior vena cava นะครับ คือนำเลือดเสียจากด้านบนของร่างกาย มีต่างกันตรงนี้นะ อันนึง superior นะครับ อันนึง inferior นะครับ inferior เนี่ยเลือดมาจากด้านล่างใช่ไหมครับ ก็จะมาเข้า ด้านล่างตรงนี้เข้ามาปุ๊บ มาเข้าหัวใจห้องบนขวานะ บนขวาก่อนนะครับ บนขวา วิธีการจำก็คือขวาร้ายซ้ายดีนะ เวลาครูจำนะครับ ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายก็หมายความว่า ขวาร้ายเป็นเลือดเสียนะครับ เข้าทางด้านขวานะครับ เห็นไหม เนี่ย เข้าทางด้านขวา ทาง atrium ขวานะครับ เสร็จปุ๊บ ถัดจาก atrium ขวานะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเลือดเสียก็เปลี่ยนสีสักหน่อยเนาะ เปลี่ยนสักหน่อยเป็นสีอะไรล่ะ เป็นสีเทาๆสักหน่อย เลือดเสียก็จะมาตรงนี้นะครับ พอเข้ามาผ่านลิ้นนะครับ ไตรคัสปิดนะครับ ลงมาที่ตรงนี้นะ ลงมานี่ก่อนนะครับ ลงมาที่หัวใจ ห้องตรงนี้นะครับ ห้องล่างขวานะครับ ห้องล่างขวาเสร็จปุ๊บ ก็จะถูกสูบฉีดออกไปนะทีนี้ สูบฉีดออกไปปุ๊บ นะครับ ไปที่ไหนครับ ไปที่เนี่ยครับ pulmonary artery นะครับ pulmonary artery ทางขวานะครับ คือ pulmonary เนี่ยมันจะแยกออกเป็น2สาย คือสายหนึ่งไปทางปอดซ้ายนะครับ เนี่ย ไปปอดซ้ายอีกตัวหนึ่งคือไปทางปอดขวาตรงนี้ นะครับ คือไปทาง pulmonary artery นะครับ พอฟอกที่ปอดเสร็จปุ๊บนะครับ พอฟอกที่ปอดเสร็จปุ๊บแล้วนะครับ ก็จะมาเข้าทางตรงนี้นะ pulmonary vein นะครับ จากปอดขวาและปอดซ้ายไหมครับ ก็จะมี2ช่องเนี่ยเข้ามานะครับ พอเข้ามากลายเป็นเลือดดีใช่ไหม ขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมครับ ทางซ้ายเนี่ยเลือดดีแล้ว มาเข้าทาง atrium ซ้ายนะครับ พอเข้าทาง atrium ซ้ายเสร็จปุ๊บ ลงมาที่ไหนครับ ลงมาที่เนี่ยนะครับ หัวใจห้องล่างซ้าย ซึ่งจะมีลักษณะเห็นไหม มันจะเป็นผนังหนาเลยตรงนี้นะครับ เป็นผนังหนาเลย เพราะว่ามันจะต้องทำหน้าที่บีบตัวอย่างแรงเลย ที่จะทำให้ไปออกเส้นเลือดเส้นหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลย ตรงนี้ที่เป็นเส้นเลือดแดงที่ใหญ่ที่สุดก็คือ เอออร์ตานั่นเองนะครับ ที่มันจะออกไปเลี้ยงร่างกาย นะครับ เอออร์ตา ขั้วหัวใจตรงนี้ไป เดี๋ยวครูเติมให้ไปเลี้ยงร่างกาย ร่างกายนะครับ ตรงนี้ ก็คือจะประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆก็เป็นองค์ประกอบทั่วไป เช่นลิ้นไตรคัสปิดตรงนี้ ไบคัสปิดเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ เป็นลิ้น ตรงนี้นะครับ ครูชี้ผิดไปนิดนึงนะครับ ไบคัสปิดเนี่ยนะครับ ตรงนี้คือ ลิ้นที่ปิดตรงหัวใจห้องล่างซ้ายกับเอออร์ต้านั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นพวกเอ็นยึดนะครับ กล้ามเนื้อ พาริลารีนะครับ แล้วก็เวนทริเคิลซ้าย กล้ามเนื้อหัวใจ พวกนี้นะครับ ก็คือเป็นกล้ามเนื้อที่มันจะบีบตัวนะครับ ทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ลำดับประมาณนี้ ส่วนสำคัญก็คืออีกครั้งนะ เข้าทางตรงนี้นะ inferior กับ superior นะครับ ถ้า inferior ก็คือเลือดเสียจากด้านล่างนะครับของร่างกายเข้าทางนี้ แล้วก็ทางขวาก็คือเข้าทาง superior จาก ห้องบนขวานะครับ atrium ขวาลงมาที่ เวนทริเคิลขวา เวนทริเคิลขวาสูบฉีดไปยัง pulmonary artery นะครับ แล้วก็ไปฟอกที่ปอดนะครับ พอฟอกที่ปอดกลับมาที่ pulmonary vein นะครับ เข้าที่ pulmonary vein เข้ามาที่ atrium ซ้ายนะครับ ตรงนี้เข้ามาที่ทาง atrium ซ้าย ลงมาทาง ตรงนี้นะ ช่องตรงนี้คือช่องลิ้นไตรคัสปิดตรงนี้นะครับ ลงมาปุ๊บ เสร็จปุ๊บไปที่เวนทริเคิลซ้ายนะครับ เวนทริเคิลซ้ายบีบตัวไปทางไหนครับ ไปทาง aorta นะครับ aorta ก็ส่งเลือดไปเลี้ยงร่างกาย ลำดับจะประมาณนี้ นะครับ concept ของการหมุนเวียนเลือดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ข้อนี้ทีนี้ถึงจะมาคุยข้อนี้กับครูรู้เรื่องนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เขาบอกว่าจากรูปแสดงทิศทางการหมุนเวียนเลือดผ่านหัวใจ ข้อใดกล่าวถูกต้องนะ เขาถามหาข้อที่กล่าวถูกต้องนะครับ ตรงนี้ทีนี้มาดูนะครับ ทีละข้อเลือดที่มีออกซิเจนต่ำเข้าสู่หัวใจห้อง A ผ่านหลอดเลือด aorta อันเนี้ยผิดเลย ผิดเพราะอะไร ผิดเพราะว่า aorta เนี่ยเป็นเลือดที่มีออกซิเจนเป็นไงครับ เป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูง แล้วก็ เป็นเลือดที่ผ่านการฟอกแล้ว เห็นไหมครับ aorta อยู่ตรงนี้ เนี่ย aorta อยู่ตรงนี้ จะต้องผ่าน เป็นเลือดดีที่ฟอกมาจากปอดเรียบร้อยแล้ว พอบีบตัวคือเป็นเลือดที่พร้อมที่จะไปเลี้ยงร่างกายแล้วนะครับ ดังนั้นห้อง A เนี่ยจะไม่ใช่ เลือดที่ ผ่านหลอดเลือดที่ชื่อว่า aorta นะครับ ดังนั้นตรงนี้ผิดนะครับ แต่ว่าน่าจะเข้าทางห้อง A สมมุติถ้าเข้าห้อง A ก็แปลว่า A คือห้องบนขวานะครับ ต่อไป แต่ว่าอันนี้มันหลอดเลือดมันผิดนะ หัวใจห้อง C บีบตัวดันเลือดไปยังหลอดเลือด artery ไปยัง D ห้อง C บีบไปยัง D เดี๋ยวครูลองไล่ก่อนนะ ยังไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ระบุว่าแต่ละตัวคืออะไรเลย หัวใจห้อง B บีบหลอดเลือด ไปยัง artery B ไปยัง E B บีบหลอดเลือด artery ไปยัง E B อยู่ตรงนี้นะ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวอ่านให้ครบก่อนนะ หัวใจห้อง D ที่มีออกซิเจนสูงไปยัง aorta ไปยัง F โอเค นะครับ คือ มันมีบางส่วนถูกบางส่วนผิดเนาะ ทีนี้ ตรงนี้เท่าที่มีข้อมูลคร่าวๆก็คือน่าจะเป็นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำนะครับ เข้าทางหัวใจห้อง A ก็แปลว่า A นี่คืออะไรครับ เข้าทางหัวใจห้อง A ไหม A ก็คือห้องนี้ บริเวณนี้ก่อนนะครับ คือในส่วนของ atrium ขวานั่นเองนะครับ เข้าทาง superior vena cava กับ inferior vena cava นะครับ ตรงนี้ superior กับ inferior นะครับ แสดงว่าเส้นเลือดนี้ที่เข้าก็คือ vena cava นะครับ inferior กับ superior เข้ามานะครับ เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็คือ atrium ขวานะครับ atrium ขวาเลือด ออกซิเจน ต่ำนะครับ พอ atrium ขวาเนี่ยนะครับ ก็จะลงมาที่ทางห้องล่างนะครับ ห้องล่างขวาใช่ไหมครับ ทีนี้เขาบอกว่า B บีบเลือดไปสู่หัวใจ artery ถูกอันนี้คือห้อง โอเค อันนี้คือล่างขวา ล่างขวาคือห้องตรงนี้นะ คือห้อง ventricle ตรงนี้ พอบีบตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย จากนี้ห้องแรกใช่ไหมครับ ก็บีบตัวลงมาตรงนี้ คือ ventricle นะครับ พอบีบตัวไปผ่านก็คือผ่าน pulmonary artery นะครับ ตรงนี้ ล่างขวา ventricle เอา ventricle นะครับ ทีนี้พอบีบตัวผ่าน ventricle ผ่านเส้นเลือดตรงนี้ก็คือ pulmonary artery Pulmonary artery เสร็จปุ๊บไปไหนต่อ จาก pulmonary artery นะครับ ก็มา E จาก pulmonary artery จะไปปอดสองข้างนะครับ ตรงนี้พอบีบตัวเสร็จปุ๊บก็ไปปอดสองข้าง คือไปทางปอดขวากับปอดซ้าย ดังนั้นถ้าเราไล่ดู E ก็น่าจะเป็นปอด นะครับ น่าจะเป็นปอด พอไล่มาปุ๊บ จากปอดฟอกเสร็จแล้ว ทีนี้เป็นเลือด ออกซิเจนสูงแล้วนะ นี้มีออกซิเจนอยู่สูงผ่านการแลกเปลี่ยนเรียบร้อย เสร็จปุ๊บมาห้อง เดี๋ยวเขา C บีบตัวออกไปยังหลอดเลือด artery โอเค C เนี่ย C น่าจะเป็นหัวใจห้อง โอเค C น่าจะเป็นหัวใจห้องบนขวานะครับ เอ้ย บนซ้ายนะครับ เพราะว่าเป็นเลือดดีแล้วใช่ไหมครับ ก็คือ เอเทรียม ซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ คือห้อง บนซ้ายนะครับ เดี๋ยวครูเขียนบนซ้ายนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ย หัวใจห้องตรงนี้นะ เราถึงตรงนี้แล้วนะ ทีนี้เลือดมันก็จะลงมาด้านล่างใช่ไหมครับ ลงมาด้านล่างตรงนี้ทางเวนทริเคิลซ้ายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นห้อง เวนทริเคิล ซ้าย นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ F ก็คือร่างกายของเรา ตามที่สถานการณ์กำหนดให้นะครับ ตามสถานการณ์กำหนดให้ ทีนี้ เราก็มาดูว่า ข้อไหนที่น่าจะถูก ข้อไหนน่าจะผิดนะครับ ทีนี้หัวใจห้อง C ห้อง C คืออะไร คือห้องบนซ้ายนะครับ ดันเลือดออกไปยังหลอดเลือด artery ไปยัง D ห้องบนซ้ายเนี่ยไม่ได้ผ่านหลอดเลือดนะ เวลาดันเนี่ยมันก็จะผ่านตรงลิ้นตรงนี้ลงมาเลยนะครับ ทางล่างซ้ายไปเลย ดังนั้นตรงนี้ผิดนะครับ แล้วก็หลอดเลือด artery เนี่ยนะครับ จะเป็นหลอดเลือดที่รับเลือดเสียนะครับ artery เนี่ยเป็นรับเลือดเสียเพื่อไปฟอกที่ปอดนะครับ ดังนั้นตรงนี้มันเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงอยู่แล้วออกมาจากปอดแล้ว ดังนั้นตรงนี้จะผิดนะครับ ไม่ใช่หลอดเลือด artery ตรงนี้แน่นอนนะครับ ผิดที่คำว่า artery ตรงนี้ เสร็จปุ๊บหัวใจห้อง B บีบ ตัวดันเลือดไหลสู่หลอดเลือด artery ไปยัง E โอเค B เนี่ยถูกต้องครับ บีบตัวเนี่ยไง ผ่านหลอดเลือด artery นะครับ ผ่านหลอดเลือด pulmonary artery ทั้งสองข้างใช่ไหมครับ ทั้งซ้ายและขวาไปฟอกที่ปอด อันเนี้ยถูกแล้วนะครับ E คือปอดนะครับ ต่อไป หัวใจห้อง D นะครับ คือ ventricle ซ้ายนะครับ ventricle ก็คือหัวใจห้องล่าง บีบตัวดันเลือดที่มีออกซิเจนสูง ไหลสู่หลอดเลือด R ไหลสู่หลอดเลือด aorta ไปยัง F หรือไปยังร่างกาย ข้อนี้ถูกไหม ถูกนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ย ห้อง D อยู่ตรงนี้ ห้อง D อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะไหลจากนี่ไปนะครับ ไหลจากนี่ ไป ไปเลี้ยงร่างกายทาง aorta ตรงนี้นะครับเดี๋ยวครูแคปหน้าจอนี้ขึ้นไปดีกว่า นะครับ เปิดไปกลับไปกลับมานะครับ ไม่รู้ว่านักเรียนอันนี้หรือเปล่า เนี่ยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ คือ เดี๋ยวนะ ครอปตัดสักหน่อย เนี่ยนะครับ ถ้าเราเทียบนะครับ ถ้าเราเทียบก็คือห้อง D ตรงนี้ C ก็คือตรงนี้ C ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ D เนี่ยก็คือไป E ก็คือที่ปอดเนาะ F เนี่ยออกไป F ก็คือออกไปตรงนี้ทาง aorta ตรงนี้นะครับ แล้วก็ A ก็คือห้องนี้ ห้องบนนะครับ B ก็คือห้องล่างตรงนี้ นะครับ เวลาเราไล่นะครับ ก็คือ step ก็คือว่า เข้ามาทาง inferior vena cava กับ superior ทางหัวใจห้องตรงนี้ ห้องบน นะครับ atrium ขวาลงมาทางห้อง B นะครับ ลงมาห้อง B ตรงนี้นะครับ ventricle นะครับ ventricle เสร็จปุ๊บไปไหนต่อไป pulmonary artery นะครับ โดยไป 2 เส้นนะครับ คือ pulmonary ทางปอดขวากับ pulmonary artery ทางปอดซ้ายนะครับ ก็จะไปฟอก พอฟอกเสร็จปุ๊บก็มาเข้าตรงนี้นะครับ จากปอดซ้ายปอดขวามาเข้าทาง pulmonary vein เนี่ย เข้ามาปุ๊บ ตรงนี้ฟอกเสร็จปุ๊บได้เลือดที่มีออกซิเจนสูงมาเข้าห้อง C คือห้องบนซ้ายนะครับ ตรงนี้ หรือ atrium ซ้ายเนี่ยนะครับ เข้ามาทางนี้ เสร็จปุ๊บเลือดก็จะถูกบีบตัวลงมาที่ ventricle ซ้ายนะครับ Ventricle ซ้ายตรงนี้คือห้อง D ในส่วนนี้ นะครับ ห้อง D เสร็จปุ๊บนะครับ หัวใจบีบตัวอีกครั้ง ไปนี่อะไรครับ ไปทางนี้ครับ ไป aorta นะครับ ทีนี้ไป aorta แล้วก็ไปเลี้ยงร่างกายนะครับ ก็คือ F นั่นเอง นะครับ ก็เลยตอบข้อที่ถูกคือข้องอกับข้องอ ข้อคอกับข้องอ ก็คือข้อที่ 4 นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดนะครับ ถามว่าข้อนี้น่าจะออกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ประมาณ 70% นะ ที่ครูเคย เฉลยมานะครับ แล้วก็เห็นมาว่ามันน่าจะออกส่วนนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อนี้ ก็ลองไป